สวัสดีครับจารย์ต๊ะผีแดงนะครับวันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะครับ เช่นเคยนะครับ ผลบอลเมื่อคืนนะครับ VIP นะครับวินเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวันนี้กันดีกว่านะครับ ว่าผมชอบตัวไหนกันบ้างนะครับ ไปกันที่คู่แรกนะครับยูโรปาลีกนะครับ คู่ระหว่างเซบีย่านะครับเจอดีนาโมซาเกร็บนะครับ ผมฟันธงนะครับให้ต่อที่เซบีย่านะครับผมส่วนคู่ที่2นะครับเรายังอยู่ที่ลีกเดิมนะครับคู่ระหว่างแอตแลนตาเจอโอลิมเปียกอสนะครับผมฟันธงนะครับให้ลองโอลิมเปียกอสนะครับผมส่วนคู่ที่3นะครับเราไปกันที่ยูฟ่า ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับคู่ระหว่างเชลติกเจอโบโดกิมนะครับฟันธงนะครับให้ต่อเชลติกนะครับผมส่วนคู่ที่4นะครับคู่สุดท้ายนะครับคู่ระหว่างโอลิมปิกมาร์เซนะครับเจอคาราบักนะครับผมฟันธงนะครับให้ต่อโอลิมปิกมาร์เซนะครับ VIP 1 ตัววันนี้นะครับผมมองไปที่เชลติกนะครับผมมองไปที่เชลติกนะใครที่ชอบผมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับจารย์ต๊ะผีแดงนะครับต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ